นี่มัน เรายกไปปุ๊บไอ้ตัวเนี้ยมันทิ่มออกที่อื่นเวลายกไปอาจจะไปเกี่ยวหัวผู้กำกับไปเกี่ยวเคยมีมาแล้วไปโดนหัวผู้กำกับบ้างไปโดนหัวโปรดิวเซอร์บ้าง
โดน
นี่เรา
โดนคนยศสูง
ด้าน
ตำแหน่งสูง
ถนัดขวานะถนัดขวา
นี่เห็นไหมมีหลักแล้วเห็นไหมเนี่ย
เหยียบไอ้เท้าซ้ายเหยียบ
อุ้ยหัวหน้าแก๊ง
นี่ ชัวร์ผ่านการทำงานมาแล้วจริง ไม่โกหกเราแน่นอน
เวลาตั้งเราเวลาตั้ง สมมติเวลาตั้งเราจะถ่ายไปทางไหนให้เอาป้านไปข้างหน้า แล้วแต่คนถนัด
อยู่ที่กำลัง
ตีไม่ได้แล้วตี
ถ้าเป็นคนมีแรงเขาจะแบบ
ไม่ได้คุย
อย่างนี้คุณคนไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้
แต่ไม่มีแรงก็กาง
ตีหน้าเลย
ดูว่าเงินของเบียด
เอาละ เชิญท่านนะ
ใช้แรงแค่แป๊บเดียว
เอา
เก็บใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ตะกี้คุณขึ้นผิด
ไม่แต่วันหนึ่งอ่ะมันย้ายก็ไม่รู้ได้กี่สิบที ก็นะ
กินพอดี
ล็อกก่อนไงพี่
ก็เป็นแบบ
นะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป เดี๋ยวไปรีทัชตรงนี้อีกหน่อย
ด้วย
อีกหน่อย
เลย
วางแบบ
หน้าพี่
ยิ้มดิต้องยิ้ม
ต้อง
ไม่หลักเลยครับ
ไม่ได้เลย
สองคนเชียร์มากเลย
วางดิวางดิ เอาไปเลยนี่ลงที่รถเลย
ขอ ผมขอแบ่งนะครับ
โอ้โห